สวัสดีครับจับจุดเทรดนี่เป็นวิดีโอต่อเนื่องจากวิดีโอที่ผมอธิบายเมื่อก่อนนี้ว่าผมใช้ หนึ่งจุดสอง ซี เอส สอง สำหรับเสริมการเทรดมืออย่างไรนะครับ คือปัญหาหลักอย่างหนึ่งที่เราเจออย่างที่ผมบอกว่าเวลา run ลังสมมติ run ราคาลงมา คือเราเราจะรู้ไงว่าราคามันอยู่ตรงนี้ใช่ปะ เราจะรู้ไงว่าราคามันอยู่ตรงนี้อ่าบางบางทีเราอาจจะ บางทีเราอาจจะอ่าน price ชำนาญ แต่วิธีการที่ผมใช้ผมมีหนึ่งผมอ่าน price สองผมใช้ ผมใช้ OANDA ประกอบวิธีการที่ผมใช้ใช่ปะผมใช้หนึ่งผมอ่าน price สองผมใช้ OANDA ประกอบ คือผมจะใช้ตัวนี้ประกอบ อย่างผมจะใช้ตัวนี้ประกอบมันดียังไง คือ คือตัว OANDA Order Book ประกอบเนี่ยมัน OANDA Order Book ประกอบข้อดีของมันคือมันเป็นตัวอย่างของข้อมูลที่เทรดกันจริงนั่นหมายความว่า คือผมมีหลักการเทรดเช่น Supply Demand หรือ ไอ ซี ที อย่างนี้ใช่ป่ะหรืออ่า Wyckoff อย่างนี้ใช่ป่ะนั่นคือทฤษฎีใช่ป่ะ ไอ้ตัวนั้นเป็นหลักทฤษฎีแต่ตัว OANDA Order Book เนี่ยมันเป็นตัวอย่างข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงใช่ป่ะดังนั้น ในในเชิงวิเคราะห์ผมก็จะมีอย่างทฤษฎีผมก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็น subjective คือเป็นหลักการทฤษฎีใช่ป่ะแต่ถ้าเป็น OANDA ผมก็จะมี objective ที่ผมเห็นตัวอย่างข้อมูลที่เทรดขึ้นจริงอย่างนั้นยังยังเวลาผมบอกว่าเวลาผมประกอบปล่อยให้มัน run เต็มที่เนี่ยผมก็จะดูว่ามันถึงจุดหรือเปล่าอย่างเช่นตัวนี้ อย่างคืออย่างตัวนี้ผมใช้ตัวนี้ประจำพอดีวันนี้เป็นวันวันอาทิตย์มันดึงย้อนหลังยากผมก็จะใช้อีกตัวหนึ่งที่ อีกตัวหนึ่งที่เป็น เอฟ เอ็กซ์ เอส ไอ เอฟ เอ็กซ์ เอส ไอ ก็ดึงข้อมูลมาจากที่เดียวกัน ดังนั้นข้อมูล เอฟ เอ็กซ์ เอส ไอ กับตัวที่ผมโชว์เมื่อกี้เป็นข้อมูลเดียวกันแต่ ตรงที่ เอฟ เอ็กซ์ เอส ไอ เนี่ยดาวน์โหลดข้อมูลมาไว้ที่เซิร์ฟเวอร์ดังนั้น เขาก็จะมีข้อมูลถ้าเราดูย้อนหลังก็จะได้หลายวันกว่าใช่ป่ะนั่นต่างกันแค่นั้นเองแต่เวลาอัปเดตข้อมูลจริงอ่ะเพราะว่าด้วยความที่ว่าไม่ใช่ลูกค้าแบบที่มีทุนหนาๆเนี่ยการอัปเดตข้อมูลจริงของ OANDA ก็ช้าอยู่แล้วประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีดังนั้น ข้อมูลในการอัปเดตมันไม่ต่างกันเท่าไหร่ผมจะดูอย่างเช่นตัวนี้ คุณดูอย่างอย่างเช่นตัวนี้อ่ะอย่างเช่นตัวนี้คุณคุณดูอย่างทองตัวนี้ <coughs> อย่างทองตัวนี้คุณเห็นไหมอย่างทองตัวผมยกอย่างเช่นทองตัวนี้เนี่ยผมยกอย่างอันนี้คือปัจจุบัน อ่าคือปัจจุบันเนี่ยนี่คือปัจจุบันอยู่ตรงนี้ เราจะรู้ไงอย่างเช่นผมยกอย่างอย่างเช่นคุณเห็นไหมในแท่งเทียนสองนี้คือแท่งเนี้ยแท่งนี้ แท่งนี้แท่งนี้ ตรงนี้แท่งนี้หรือแท่งนี้ก็ได้อ่าแท่งนี้คุณเห็นไหมแท่งนี้สองแท่งนี้ คุณเห็นไหมถ้าดูคุณแสงนี้คุณเห็นไหมว่า buy limit มันอยู่สองเจ็ดใช่ปะ สองเจ็ดสองศูนย์สองเจ็ดสองศูนย์ก็ประมาณแถวนี้สองเจ็ดสองศูนย์ก็ประมาณแถวนี้ป่ะ สองเจ็ดสองศูนย์ก็ประมาณแถวนี้ เห็นป่ะเนี่ยเห็นไหมสองเจ็ดสองศูนย์นี่หมายความว่าไงนี่หมายความว่าถ้าปล่อยราคาทางกันมาตั้งแต่สองเจ็ดสองศูนย์แถวนี้คือพื้นที่ถ้าคุณเห็น price action support เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าถ้าผมผม buy อยู่ตรงนี้ผม buy อยู่ตรงนี้แล้วผม buy อยู่ตรงนี้สัญญาผม buy อยู่ตรงนี้มันลงมา hedge ผมตรงนี้ใช่ป่ะ มันลงมา hedge ผมตรงนี้หมายความว่า buy ตรงเนี้ย Buy ตรงนี้มันไม่ขึ้นมาลงมาตรงนี้ผมติดลบห้าดอลหรือบางทีมันมา buy อีกตัวนี้ไม่ลงมาอีกทีผมติดลบสิบดอลอย่างที่ผมอธิบายวิดีโอก่อนนี้ใช่ปะแล้วผมจะแก้ไง ผมก็จะดูอ่าตรงนี้คือ limit order นะ limit order หนานะหมายว่าไอ้พื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นพื้นที่ support ที่ผมคาดหวังไว้ผมก็รอให้ราคาวิ่งมาถึงจุดแถวเนี้ย แถวเนี้ยแถวเนี้ย หมายว่าแถวนี้หมายว่าไงผมก็จะดู price ผมก็จะดู price ประกอบคุณเห็นไหม พอราคามาถึงสองเกตแล้วว่าราคานี้คือ price ผมบอกว่าดู price ประกอบเป็นราคากับนี่คือผมเรียกว่าดู price ประกอบใช่ไหมดังนั้นพอผมดู price ประกอบเนี่ยผมก็จะหนึ่งคุณเห็นไหมผมเห็นจุด ผมเห็นจุดว่าผมจะปล่อยให้ อี เอ ผมเนี่ยถ้ามันเพราะ อี เอ ผมมันก็จะหาโอกาสเปิดเทรดไปเรื่อยใช่ปะ พอถ้ามันไม่ไม่วิ่งไปทางมันเนี่ยมันก็จะ hedge lock ปุ๊บตามจุดที่ผมอธิบายในวิดีโอก่อนนี้ใช่ปะดังนั้นผมก็จะปล่อยมัน run ไปเรื่องของมัน ว่ามันมันมันช่องว่างการ hedge มันไม่เยอะอยู่ยังไงอย่างที่ค่า default ที่ตั้งไปเนี่ยช่องว่างการ hedge มันแค่ห้าดอลใช่ปะดังนั้นมันก็ถ้าสองไม้ก็ติดลบฮะแค่สิบดอลใช่ปะสิบกว่าดอลนี้ลงมาตุ๊ดๆใช่ปะพอมาตรงนี้ผมก็จะปิด เขาก็จะปิดเนี่ยนี่คือนี่คือผมก็จะดูเห็นไหม ผมก็จะดูตัวนี้ประกอบดังนั้นพอดูตัวนี้ประกอบ ผมก็จะปิด อี เอ หรือที่ผมบอกอธิบายก่อนนี้ก็สมมติว่าคุณมีสองไม้คุณอาจจะปิดไม้ sell ไม้หนึ่งถ้าคุณยังไม่ชำนาญใช่ปะแต่ถ้าคุณชำนาญคุณปิดไม้ sell สองไม้ หรือบางที อี เอ อาจจะเปิด buy ขึ้นมา cover ที่ผมอธิบายก่อนนั่นคือวิธีการ อย่างนี้นี่ผมอธิบายว่าผมใช้ อี เอ กับเทรดมือมันหนุนกันยังไง บางทีผมก็จะเข้าไปปิดเองเพื่อจะปล่อยให้ อี เอ run ดังนั้น การเติบโตของกำไรคุณเห็นว่าไอ้พอร์ตที่ผมโชว์ที่ผมใช้ในการก๊อปปี้ของผมค่อนข้างจะเติบโตค่อนข้างจะเยอะเพราะว่าผมผมไม่ได้ปล่อยให้ อี เอ run อย่างเดียว เพราะถ้าคุณปล่อยให้ อี เอ run อย่างเดียวคุณคุณเห็นว่ามัน cover ได้มัน cover ได้อย่างเงี้ยแต่มันจะใช้เวลานานใช่ป่ะกว่ากว่ามันจะเด้งขึ้นมา กว่าจะเกินห้าเปอร์เซ็นต์ห้าดอลค่อยปิดใช่ป่ะมันจะใช้เวลานะดังนั้นแทนที่คุณจะใช้เวลาปิด job ภายในวันสองวันหรือวันนี้ คุณอาจจะใช้เวลาไต่ไปถึงอาทิตย์หน้าสะสมมาเรื่อยใช่ป่ะแต่ถ้าคุณใช้วิธีการที่ผมใช้เนี่ยวิธีการที่ผมใช้เนี่ยคุณปิด job ลงในวันนี้เพอหน่อยคุณได้กำไรเยอะด้วยนั่นคือวิธีการที่ผมใช้ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าหลักหลักที่ อี เอ ทำงาน อี เอ ทำงานด้วยหลัก Currency Strength แล้วก็ Price Action ใช่ป่ะนั่นหมายความว่า เชิงเชิง flow order เนี่ยมันสัมพันธ์กันอยู่แล้วใช่ป่ะดังนั้นเชิงเชิง flow order มันสัมพันธ์กันถ้าเราเห็นจุดด้วย ถ้าเราเห็นจุดด้วยเราก็สามารถจัดการได้ดีใช่ป่ะนั่นคือวิธีการที่ผมใช้ใช่ป่ะ นี่นะครับ ผมก็จะดูอย่างนี้นะครับ นี่คืออีกวิดีวิดี วิดีโอหนึ่งที่ผมอธิบายว่าผมใช้ ใช้ไงนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเราติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ